เรียนท่าน ดร.คงศักดิ์ตั้งวณิชพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กระผมนายศิริพงษ์ทองศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ในนามคณะกรรมการจัดงาน ประเพณีสงกรานต์บุญกู่ฮ่มข่อยครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2558 ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานประเพณี สงกรานต์บุญกู่ฮ่มข่อยครั้งที่ 5 ณ วันนี้ การประเพณีสงกรานต์บุญกู่ฮ่มข่อยครั้งที่ 5 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเยาวชนประชาชนในตำบลดอนช้าง และตำบลใกล้เคียงได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น 2. เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน เปิดงานประเพณีสงกรานต์บุญกู่ฮ่มข่อยครั้งที่ 5 ขอกราบเรียนเชิญครับ
มื้อนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบมาพ้อพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลดอนช้างครับไปได้มาเห็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวตำบลดอนช้าง ได้เห็นรูปแบบของการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับเป็นงานบุญกู่ฮ่มข่อยซึ่งจัดอยู่โบราณสถานกู่แก้วซึ่งเป็นศิลปะโบราณที่ล้ำค่าครับเพราะในซอยกันอนุรักษ์รักษาไว้ดีนะครับอันนี้เป็นของที่มีค่านะครับซอยกันอนุรักษ์รักษาไว้นะครับผมถือว่ามื้อนี้เป็นการจัดงานและมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการร้องทำนองสรพัญญามีการแข่งขันมากมายทีเดียวนะครับและจะมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเราชาวไทยเป็นฮีต12 คอง 14นะครับเพราะว่าประเพณีรดน้ำดำหัวนั้นมันแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ เป็นการขอขมาลาโทษที่เฮาได้กรรมได้กายเพิ่นเป็นการขอพรจากเพิ่นนะครับในโอกาสนี้ก็ขอนะครับเปิดงานบุญกู่ฮ่มข่อยนะครับประจำปี 2558 นะครับณบัดนี้ครับสวัสดีครับ